พอได้ฮู้เรื่องราวของกาฟิวใจเกินร้อยลงไปเลิกๆแล้วครับ ยิ่งอยากสิเว้าให้พี่ให้น้องเฮาฟังครับ กว่าเพิ่นสิได้เป็นเพชรประดับไว้อยู่ในวงใจเกินร้อย กว่าสิได้ใส่ชุดเพชรงามๆ ชีวิตของกาฟิวบ่ได้ง่ายและก็บ่ธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องนี้สู่ฟังครับ พาพี่น้องย่างลัดท่งไปเทื่อที่ 3 ที่กาฟิวไปขอสมัครเป็นหมอลำคณะใจเกินร้อยครับ เพราะว่าไปมาแล้วสองเทื่อ บอย ศิริชัยบ่รับครับ ไปเทื่อที่ 3 นี่ไปนั่งท่าขึ้นเวทีครับ บอย ศิริชัยเห็นก็เลยลองให้ขึ้นเวทีเบิ่ง ปรากฏว่าขึ้นไปแล้ว กระแสดีก็เลยได้รับเข้าวงมานับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ แม้ว่าสิเห็นความสามารถ เห็นรูปร่างหน้าตาที่พอสิปั้นเป็นหมอลำได้ และเห็นว่าเป็นเด็กน้อยแบบแฮง แต่ว่าบอย ศิริชัยก็เลี้ยงดูคือหมอลำคนอื่นครับ ให้ขึ้นรถบัส ให้ใช้ชีวิตแบบหมอลำคนอื่นๆเลยครับ เด็กน้อย 13 ปี ห่างอกพ่ออกแม่ แม่มาส่งขึ้นรถบัส เอาชีวิตไปเสี่ยง เอาดาบหน้าครับ ใช้ชีวิตโดยมีพี่ๆแดนเซอร์เนี่ยแหละครับ เป็นพี่เลี้ยง เป็นคนดูแลเบิ่งแยงให้คำแนะนำต่างๆครับ ไปอาทิตย์แรกก็ฝึกแต่งหน้าแต่งหยังโดยโตเจ้าของเอง เด็กน้อยผู้ชายเนาะ เล่นมาแบบปอนๆเนี่ยจักหน่อย ต้องขึ้นเวทีหมอลำมันต้องหล่อ มันต้องแต่งหน้า มันต้องเสริมองค์ทรงเครื่องครับพี่น้องครับ ก็ได้พี่ๆแดนเซอร์เป็นครูฝึกหัดให้ เป็นพี่เลี้ยงให้นั่นแหละครับพี่น้อง ความที่ครอบครัวบ่ได้ฮั่ง บ่ได้มีคนหนุนหลังส่งขึ้นเวทีหมอลำครับ ไปใหม่ๆใส่เสื้อกีฬาเก่าๆ เป้ก็เป็นเป้แจกพี่น้อง บอย ศิริชัยเห็นก็เลยพาไปหาเลาะซื้อเสื้อผ้ามาให้ใส่ครับ แล้วก็ให้โอกาสได้ฝึกเต้น จากเด็กน้อยที่บ่เคยเต้นเลยพี่น้องครับ ก็ต้องมาฝึกเต้นให้เป็น ต้องเฮ็ดทุกอย่างคือพี่ๆเขาพาเฮ็ดครับ กินข้าววัด กินข้าวครัว นอนนาศาลาวัด เฮ็ดมาเบิดสารพัดครับ ผมจึงบ่แปลกใจว่าเป็นหยังเด็กน้อยคนนี้จั่งได้รับความเมตตาจากแฟนคลับ มันเกินเด็กน้อยวัย 13 ปีในมื้อนั้นที่ต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าด้วยชีวิตด้วยโอกาสที่มันเข้ามา เด็กน้อยคนนี้ก็ต้องคว้าไว้ครับ นี่คือความคิดของกาฟิว ใจเกินร้อย ผู้ที่คิดอยากสิมาเป็นหมอลำ อยากสิเปลี่ยนแปลงชีวิตของเจ้าของให้พ่อแม่อยู่ดีมีสุขครับ ผมเชื่อว่าภาพที่แม่ๆหลายคนจื่อได้ และก็เป็นภาพที่ค่อนข้างสะเทือนใจ อันนี้บ่แม่นรายการซุปเปอร์เทน หรือว่ารายการมาให้สงสารผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ากาฟิวบ่ได้มีหยังติดโตไปเลยในเมื่อที่ไปอยู่ใจเกินร้อยครับพี่น้องครับ มีสาดที่ยายตำให้ ก็ได้สาดผืนนั่นแหละครับ นอนกลางดินกินกลางทราย ไปนำรถบัส ไปนำพี่ๆเขา ความอดทนพยายามของกาฟิวมาฮอดมื้อที่ได้ใส่ชุดเพชรสง่างาม ในการได้ลำเรื่องเป็นโตหลักในวัยเพียง 14 ปี ลำจนสอดแจ้งครับพี่น้องครับ นี่คือความฝันที่สำเร็จไประดับหนึ่ง เป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ถูกเจียระไนประดับไว้ในวงใจเกินร้อย พี่น้องเคยได้ยินอานุภาพชุดเพชรบ่ครับ พอกาฟิวใจเกินร้อยได้ใส่ชุดเพชรเหลื่อมมาบมาบพี่น้องครับ บ่แม่นแต่แฟนคลับแม่ยกที่เมตตาอยากสนับสนุน แต่ว่ามีพี่ๆหมอลำจากวงอื่น กลายมาเป็นแฟนคลับของกาฟิวนำ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่บ่ได้เกิดขึ้นดูกับวงการหมอลำ ที่หมอลำสิมาเป็นแฟนคลับของหมอลำเองครับพี่น้อง นี่คือกาฟิวใจเกินร้อยครับ
แนมเห็นทางบุญพาย่างจนมาฮอ อดหม่องพายเฮือพาขึ้นจากหนองลอยอ่องลองก่อนเพิ่นมาเจอ วิดจากน้ำขึ้นมาพอฟันสิสู้จนลมหายใจสุดท้ายเมื่อหน้าสิเป็นจังใดขอบอกกับใจบุญหลายละเด้อ เมื่อหน้าสิเป็นจังใดขอบอกกับใจ บุญหลายละเด้อ